สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน SJ แล้วนะครับ มีลูกค้า ได้นำตู้เย็นมาซ่อมนะครับ เป็นยี่ห้อ LG นะครับ รุ่น นะครับ อาการมาก็คือไม่เย็นนะครับผม แล้วก็ ฝาตู้นะครับ ฝาตู้ปิดไม่สนิทครับแต่ นะครับ ฝาตู้ปิดไม่สนิทแต่เราก็จัดการ ทำให้นะครับ โอเคนะครับฝาตู้ปิดสนิทแล้ว นะครับ แล้วก็มีน้ำยา รั่วซึมนะครับผมเขาจะอกตรงนี้นะครับน้ำยารั่วซึมนี่เกิดจาก นะครับใช้ไปนานๆนะครับ ทางบริษัททำมาก็มีบ้างเป็นบางเครื่องนะครับ รั่วแล้วก็เลยจัดการ ทำให้นะครับ ในการ เติมน้ำยาเข้าใหม่นะครับไล่ ในระบบนะครับ ใช้น้ำยาไล่ในระบบใช้ เรียบร้อยครับตอนนี้ เย็นแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เย็นเนี่ย อาการเขาที่ตามมาก็คือ บางครั้ง คอมเพรสเซอร์ก็ทำงานบางครั้งก็ไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ วินิจฉัยเลยว่า น่าจะเกิดจากเทอร์มิสเตอร์นะครับ เราก็เลยวัดดูครับมันจะมีเทอร์มิสเตอร์อยู่3ตัวนะครับ ก็คือ ตาม นี้ก็จะนี่ครับ3ตัวเนี่ย แล้วก็เลยวัดดูนะครับผม วัดดูทั้ง3ตัวนะครับ ก็จะมี ตัวหนึ่งครับที่เขา มีปัญหานะครับผมก็คือตัว วัดอุณหภูมิ ในห้องเย็นนะครับ ตัวไหนแล้วเราพาไปดูนะครับ นี่ครับผมตัวนี้นะครับ ตัวเขาจะอยู่ในนี้นะครับ เราต้องแกะออกมานะครับ nameplate นะครับดู nameplate เขา nameplate เขาไฟเขาจะ กินอยู่เท่าไหร่เนี่ย1 แอมป์นะครับผม ทำงานเต็มที่อยู่ที่1 แอมป์นะครับ เราก็เลย จากนั้นเราก็ การ ซื้อหานะครับเทอร์มิสเตอร์ ตัวใหม่เจ้าตัวนี้ เราก็เลย ซื้อมาจะมีอยู่2ค่ากับ 8K กับ 10K ครับผม เราซื้อ 8K มานะครับ ปรากฏว่ามัน ทำงานไม่เหน็ดไม่เหนื่อยครับไม่รู้จักพักผ่อนเลยครับ ก็เลยเอ๊ะมันคงไม่ใช่น่าจะเป็น 10K จากนั้นเราก็จะมา จะซื้อใหม่ก็เสียดายตังค์ก็เลยมา modify เอานะครับผมโดยใช้ นี่ครับตัวนี้ครับ นี่ครับ มันจะเป็นออกมาจากแผงตัวนี้นะครับผม นะครับเรามา modify เอานะครับ อยากได้เป็น 10K แล้วเลยเอาค่า R นะครับ 2K นะครับมา ใส่ตรงสายของเทอร์มิสเตอร์ อุณหภูมิห้องเย็นนะครับ ดักใส่นะครับผม ก็ประมาณนี้ ก็ จากนั้นก็ทดสอบดูนะครับทดสอบดู จากที่ไม่ติดก็ปลั๊กทีเดียวเลยแล้วก็ ไม่ขยันเท่าไหร่ตอนนี้ มี ตัดบ้างระบบ มีระบบตัดระบบ กระจัดน้ำแข็งนะครับก็ใช้งานได้นะครับ ดูอุณหภูมิห้องครับ อันแรกคือนะครับอุณหภูมิในห้องเย็นนะครับ 9.1 องศาส่วน ตัวที่2คืออุณหภูมิใน ช่องฟรีซนะครับ กระแสก็โอเคปกติ เรามาดูกันนะครับตัวเดิม เทอร์มิสเตอร์ตัวเดิมนะครับ เขา กี่โอห์มนะครับผมนี่ครับผม ก็คือกี่ K เนี่ย 184K นะครับผมซึ่ง มันเยอะมากครับปกติก็ใช้อยู่ น่าจะเป็น 10K ครับตู้นี้ ตู้รุ่นนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอามา test ดู ก็น่าจะโอเคครับอุณหภูมิขนาดนี้ สามารถทำลงได้อีกนะครับผม นะครับก็ โอเคครับตามนี้ อาการ ติดบ้างไม่ติดบ้างก็ จากเคสนี้นะครับผมน่าจะ เกิดจากเทอร์มิสเตอร์วัดอุณหภูมิในห้องเย็นนะครับผม มัน ค่ามันเกินเยอะมากเลยครับก็คือ นี่ครับผม189 186 กิโลโอห์ม ซึ่งจริงๆเขาอยู่ที่ 10K นะครับหรือ10 กิโลโอห์มนะครับอันนี้180มัน เยอะไปนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้เองนะครับ โอเค ไปดูน้ำแข็งกันนะครับว่า โอ้นี่ครับ แข็งโป๊ก นี่ นะครับใช้ได้นะครับผม ก็ คงมี ประมาณนี้นะครับผม อาการตู้มาก็คือ 1 ฝาปิดไม่สนิท 2 ไม่เย็นนะครับผมซึ่ง ทาง แล้วก็เช็คดูแล้วว่า 1 เกิดจากน้ำยารั่วซึม 2 ก็คือน่าจะเกิดจาก เกิดไม่ใช่น่าจะเกิด จากเทอร์มิสเตอร์ห้องเย็นตัวนี้นะครับผม ตู้ตัวนี้รุ่นนี้ใช้ 10K นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับท่านที่ ชมคลิป หวังว่าน่าจะมีประโยชน์ นะครับผมในการดัดแปลง หัวเทอร์มิสเตอร์ที่เราซื้อผิดมานะครับ 8K โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ